จะพามาเบิง บั้งไฟสิบล้านเปิดงาน บั้งไฟอำเภอแม่เปิน จังหวัดนครสวรรค์ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ มาเป็นประธานพิธีเปิดครับ มาเบิงพิธีเปิดกันครับ
เปิดงานแล้ว
ครับท่านที่เคารพทุกท่านครับบัดนี้การเปิดอย่างเป็นทางการของประเพณีบุญบั้งไฟ ของตำบลแม่เปินอำเภอแม่เปินนครสวรรค์ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับท่านประธานได้ปลด
เปิดงานแล้วครับ บั้งไฟเปิดงานสิบล้าน
ลูกหมูนะครับชุดที่หนึ่งผู้
ตะไลมี
ขึ้นสลับกับตะไลอย่างละยี่สิบดอก ถ้าได้ยินเสียงพลุเสียง
ตะไลมีหก
ไม่ต้องมานะครับ แล้วก็ท่านที่อยู่บริเวณใกล้ๆถอยออกห่าง ครับ ครับท่านที่อยู่ใกล้ๆฐานบั้งไฟนะครับในเต็นท์ช่วยขยับออกมาห่างๆด้วยนะครับ นะครับช่วยขยับออกมาห่างๆด้วย
ตะไลมีหก
พลุอาจจะสลับกันยี่สิบดอก ครับ ที่อยู่ในเต็นท์นะครับช่วยขยับออกห่างๆด้วยนะครับ
เอาแล้ว
สูงสูงร่มแผ่ผ้า ไป ไปกลางท้องไม่ถอย ยอด ของข้าง ของลูก และอก เจ้าเที่ยวข้าวแผ่ป่า
โอ้แม่ยัง
ดาวหน่อยตั้งคอย
ตะไลตะไล
ครับท่านที่อยู่ใกล้ๆฐานช่วยขยับออกมาอีกไกลๆจักหน่อยแน่ผู้อยู่ในเต็นท์นะครับ
จุดแล้วจุดแล้วตะไลจุดแล้ว ตะไลตะไล
ในเต็นท์คือกัน
อะไร
ตะไลตะไล ตะไล
ครับเสร็จแล้วครับ เอา
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
อะไรคู่ครับ
ขึ้นครับ
โอ้ขึ้นสวยมาก
สวยครับไม้คู่นะครับ สวยงามที่หลี
กลางลง
กลางร่มแล้ว
ครับเสร็จจากตะไลคู่ พลุพันสีหน้าฐานก็จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า
อุ้ยหุ้มมันนั่นบ่กลาง
อะไรล่ะ
นั่นน่ะ
ร่มไม่กลางเหรอ
เออแต่อันยังกลางอยู่
สวยงาม โอ้โห เอาสวดสวดพี่น้อง
บ่บ่กลางบ่กลาง
พี่น้องเยอะแยะนะครับ ไว้แขนด้วยกันด้วยพี่น้องอยู่ในฐาน ครับแถว น้อย นะครับ
ลงน้ำบ่ ลงน้ำแล้วเถอะ
ครับ พี่น้องที่เคารพครับ เรามาร่วมกันนับถอยหลังไปพร้อมพร้อมกัน เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
ห้า
สี่
สาม สอง หนึ่ง
จวด ไปแล้วครับ
เออ เออ เออเอาเอา
เพลงมา ครับพี่น้องครับร่วมกันร้อง
โอ้
ได้ครับพร้อมกัน
ไปแบบนั้นเนาะบาดเนี่ย
พี่น้องได้เปิดนะครับ
โอ้โห ไม่เลย
ไปร้อยเลยบ่ขึ้นเพียงเลย
บั้งไฟสิบล้านทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า
ไม่อะไม่ใช่
เออ
เป็นสัญญาณ
หางขาดหางขาด
การบั้งไฟได้เปิดได้เริ่มอย่างเป็นทางการ
ลงน้ำ
ลงแล้ว โอ้ยลงใกล้ๆนี่ตัวนี้
โอ้ยังบ่เบิด
ควรกลุ่มเลย
ยังบ่เบิด
มือบ่เบิดอ่ะ
หางมันเบา
หางมันขาด
ขาดมันมันมันหมุนเหรอ
มันหางเบา